มาสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ เบญจภาคีเช่นเคยนะครับ เบญจภาคีเดชอุดมนะครับ วันนี้มาชมนางพญาพิมพ์อกโนน นะครับ พิมพ์อกโนนใหญ่นะครับ นางพญาพิมพ์อกโนนใหญ่ นะครับ เนื้อผิวเดิมๆนะครับ เนื้อผิวเดิมๆนะครับ พระ พระไม่ผ่านการใช้นะ นะครับ เนื้อโอ้โห นะครับ ยิ่งดูยิ่งสวยนะครับ นี่คือสมเด็จนางพญาพิมพ์อกโนนใหญ่นะครับ ใครดูชอบใครดูแท้ก็ทักเข้ามานะครับ ใครดูชอบใครดูแท้ก็ทักเข้ามานะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับตรงนี้นะครับ นี่คือนางพญานะครับพิมพ์นางพญาอกโนนใหญ่นะครับ พระที่ยังสวย สมบูรณ์อยู่ แล้วก็ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ ลงกล้องให้ชมนะครับ เพราะว่า ถ้าลงกล้องให้ชมมันก็จะเห็นรายละเอียดเยอะนะครับ แจ่มๆนะครับ รายละเอียดเยอะๆนะครับ ดูความ ถึงจะเป็นพระกุพระหลายร้อยปีนะครับ พระเราหลายร้อยปีนะครับ นางพญาอกนนใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องหาโฟกัสกล้องให้มันชัดๆก่อนนะครับ นี่คือนางพญาอกโนนใหญ่นะครับ ใหญ่จริงๆอกโนนใหญ่จริงๆนะครับ ดูให้ชอบดูให้ ถูกตาต้องใจนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ดี ที จุดหนึ่งแปด นะครับ หรือจะโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หก ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด ได้นะครับ ผมจริงๆเนี่ย ผมมีเครื่องหนึ่งแต่เครื่องหนึ่งนะมัน ถ่ายคลิปแล้วมันมันไม่สวยนะครับ พยายามปรับ แล้วมันไม่สวยนะครับ อันนี้เป็น Samsung เอส สิบ นะครับ เอส สิบ เอส นะครับ โอ้ยถ่ายแล้วมันมันชัดเจนมากๆนะครับ ถ่ายแล้วชัดเจนมากๆ มีแร่ลอยๆหน่อยนะครับ นี่คือนางพญานะครับ พิมพ์อกนนใหญ่นะครับ อันนี้ผ้าสวยเดิมๆนะครับ ผ้าสวยเดิมๆนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผม ราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ ดูดิ โอ้โห ดูความ จริงมุมนี้นะถ้าถ่ายได้ โอ้โห ดูดูความคมนะครับ ดูความคมพระ ดู ดูรอยเสี้ยนนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นพระที่แบบนับว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ พระที่ดูง่ายในสายตาผมนะครับ ผมดูแท้ผมก็ขายในราคาผมนะครับ ท่านชอบท่านก็ทักเข้ามานะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผม ราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ นี่คือสโลแกนผมเลยนะครับ อันนี้คือสมเด็จนางพญาพิมพ์อกนนใหญ่นะครับ พิมพ์อกนนใหญ่นะครับ นนใหญ่นะครับ นี่ผมชอบมุมมุมฐานข้างล่างเนี่ยเป็นธรรมชาติดีนะครับเห็นไหม ความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ เหนือความเป็นธรรมชาติพระนะครับ อืม อ่ะมา ดูเต็มองค์นะครับนี่คือสมเด็จนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ นี่คือสมเด็จนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ ใครดูชอบใครดูเข้าใจก็ทักเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หก ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด นะครับ นางพญาอกนูนใหญ่นะครับ พระสภาพผิวเดิมๆนะครับพระสภาพผิวเดิมๆไม่แพงนะครับไม่แพงนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ดี เอ ที จุดหนึ่งแปด นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หก ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หก ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด นะครับ นี่พระ มันได้พระถูกใจมากๆตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็สี่นาทีนิดๆนะครับผมจะลงอยู่ในช่องทาง อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ผมลงอีกช่องทางหนึ่งนะครับอันนี้คืออัดคลิปวิดีโอให้ดูนะครับเพื่อความสวยงามนะครับอ่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ